วันนี้นะคะ รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะค่ะจะลงพื้นที่รับฟังการนำเสนอข้อมูล แล้วก็แนวทางการพัฒนาด่านศุลกากรตากใบที่บริเวณด่านศุลกากรตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสพร้อมทางติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำสุไหงโกลกแห่งที่2จากนั้นนะคะก็จะมีการประชุมติดตามความคืบหน้าการดำเนินการตามมติกพตในการพัฒนายกระดับด่านศุลกากรในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจำนวน3แห่งประกอบด้วยด่านศุลกากรบุเกตาด่านศุลกากรตากใบแล้วก็ด่านศุลกากรสุไหงโกลกแล้วก็การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็จังหวัดนราธิวาสค่ะ
ส่วนในช่วงบ่ายนะคะก็จะเดินทางไปยังจังหวัดปัตตานีค่ะเพื่อจะติดตามความคืบหน้าการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจเลี้ยงปูทะเลที่กลุ่มเลี้ยงปูบ้านโต๊ะโสมหมู่ที่1บ้านโต๊ะโสมตำบลบางปูอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีพร้อมทั้งติดตามความคืบหน้าการขยายผลความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ปูดำหรือปูทะเลให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจไหมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่โรงเพาะฝักสัตว์น้ำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะนอกจากนี้ค่ะรองนายกรัฐมนตรีและคณะก็จะเดินทางต่อไปยังบริษัทปาล์มพัฒนาชายแดนใต้จำกัดที่ตำบลบางเขาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเพื่อจะติดตามความคืบหน้าโครงการเมืองต้นแบบอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมเกษตรผสมผสานค่ะ
ส่วนต่อเช้านะคะ21ตุลาคมค่ะรองนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นรวมกับคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ห้องประชุมโรงแรมคุ้มไซงามหมู่เตเซตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัด songkhla ค่ะทางนี้นะคะประชาชนที่สนใจจะติดตามนะคะก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและก็การลงพื้นที่ตรวจราชการของรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะตามช่วงเวลาดังกล่าวที่บอกไปเล็กเดียวนะคะผ่านทางแฟนเพจนะคะ
ค่ะ
Facebook แฟนเพจของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ